กลับมาใน Pet Racer อีกครั้งนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีอัปเดตมานะครับ คูณห้า อีเวนท์ที่เป็นคูณห้า gem นะครับ มีการอัปเกรดสองแบบใหม่ แล้วก็มี quest ด้วย แล้วก็มี use code free ยู จี ซี โอเค ลองใช้โค้ดก่อน โอเค free ยู จี ซี ใช่ไหม อยากรู้ว่าเราได้อะไร ดีๆแล้ว ได้ <laughs> ดูไม่ทันว่าเราได้อะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้เราไปฝั่งนู้นได้หรือยังนะ ไม่รู้ เรามา spin เอาของรางวัลก่อนดีกว่า เหมือนว่ามันจะก๊อป Arm Wrestle Simulator มาด้วยเลยอะเพราะมันคุ้นๆ คือมันเหมือนมากครับ อ่ะ แล้วเราได้ได้อะไร วัดเดี๋ยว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 เรา ก็คือได้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ boost มี double gem double gem เรายังไม่ใช้ละกัน เรามี double luck for egg นะครับ โอ้ เรามีห้าอันแล้ว โอเค ได้มา อันนี้ อ๋อ ต้องใช้ Robux เอิมมีการอัปเกรดแบบใหม่เหรอ อ๋อ นี่ไง upgrade shop ใช้ได้แล้วใช่ไหม อู้ นี่ไงใช้ gem ครับ อ่ะ มา เอามา ใช้มา แค่นี้ก่อนละกัน บวก สิบเปอร์เซ็นต์ gem อืม ยังดีกว่าไหม faster hatch ได้ด้วย มี pet level อืมแต่มันแพงอะโลไม่ใช่ Robux ดิ gem เรายังมีไม่พอครับ ไหน บวก อ๋อ โอเค ชัดเจนมันมากเลยครับว่า <laughs> มันคือ Arm Wrestle Simulator เลย เป็นเกมก๊อปเกมก๊อปเกมอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า Arm Wrestle Simulator มันก๊อป Pet Simulator มา แต่ก็ไม่ได้ก๊อปแบบขนาดนั้น แต่อันนี้คือก๊อปแบบค่อนข้างที่จะแบบเหมือนนะครับ โอเค เรามาดู quest ดีกว่า อ๋อ เล่นเกม สามสิบ นาที แล้วเราก็จะได้ไอ้เจ้าตัวนี้ โอ พี Pet มีฟรี ยู จี ซี ด้วย ยู จี ซี ก็คือเป็นของตกแต่งมั้ง เอ้ย หมายถึงของตกแต่งเนี่ย ตัวอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้คือเป็นการที่เอาแบนๆ โอเค อีก สอง วันกว่านะครับ ถ้ารวมก็น่าจะ สาม วันแหละ เพราะตอนนี้ก็น่าจะบ่ายๆแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาตรงนี้ได้หรือยัง น่าจะมาได้แล้วนะ นี่ไง เหมือนมี world ใหม่ครับ โอเค เอา claim gift มาก่อน ได้มาอีกร้อยหนึ่ง <laughs> อืม มีคูณห้าอีเวนต์ใช่ไหม โอ้ ใช่ <gasps> Combine Golden Pet to create more powerful เป็น diamond โอ้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้ว พลังก็ไม่รู้จะสูงขนาดไหนนะครับ ไหนดูซิเราต้องใช้เหรียญ อู้ อันนี้เราใช้ได้ เราใช้ได้ ซื้อมาก่อนสักอันนึงละกัน auto hatch ใช้กี่ Robux เอาเรามีเหรอ เรามี auto hatch ด้วยเหรอ What เรามี auto hatch ด้วยเหรอ ไม่เอาละ ไม่เอาละ พอละ พอละ อย่า อย่าเปิด เราไม่อยากเสียเงิน โอเค โอเค เรามี auto hatch ตอนไหน เดี๋ยว อ๋อ เหมือนว่าเขาจะให้ auto hatch เราปกติเลยหรือเปล่า เออ น่าจะใช่แหละ ไหนเรามาดูพลังสิ common ตัวไหนนะ เราได้ตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมี spider กับ bat ที่เราได้ใช่ไหมสองตัวนี้ ใช่ spider โอ้โห โอ้โห เรียงกันเลย พลัง สิบแปดล้าน what Bat ล่ะยี่สิบสามล้านไอ equip ตัวดีที่สุด โอ้ ก็เป็นตัว Mysterious อยู่อันนึงก็คือ เจ็ดสิบ ล้าน อันนี้ ยี่สิบสาม อันนี้ ยี่สิบหก ก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้ก็ถ้าเราเอาไปทำ golden อะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้นะ แต่เราต้องเก็บเงินก่อน <laughs> อันนี้ โอ้ใช้ Robux อีกแล้ว เออแต่ใช้ Robux เท่ากันเลยนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากันเลย อืม โอเค แสดงว่าได้อยู่ครับ อืม เดี๋ยวอันต่อไปเราต้อง complete ก่อน อู้เหมือนว่ายังไม่มีนะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเหมือน เอ๊ะหรือมี ดูดูไม่ออกครับ เราต้องชนะให้ได้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังตรงนี้มันจะโหดขนาดไหนนะครับ เอ่อ hoverboard อะ อู้ เราใช้ Robux ได้แล้ว เออไม่ใช่ ใช้ใช้ gem ได้แล้วเออใช่ เราต้องไปฟาร์ม gem มาก่อนครับ เอามาซื้อ hoverboard เนี่ยแหละอุ้ยแต่ว่า gem เราคือดูเหมือนว่าแบบ เออ อู้เดี๋ยว เหมือนว่าของตรงนี้เราจะได้ไปตามอันนี้ใช่ไหมนี่ ใช่ เราจะได้ตามอันนี้เลย เคลมมา ของดีๆ ดีๆ common <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา auto race ก่อนเลยแล้วกัน เอาเอาไปดิ เออ โอเค ไหน common อ๋อ ตัวนี้ก็ยังพลังไม่ได้ดีมากครับ แต่ถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยๆ เออเลเวลขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวพลังก็เยอะขึ้นเองนั่นแหละ อุ้ยทำ เดี๋ยว มัน bug เหรอ เดี๋ยว <laughs> เนี่ย มัน มันไม่โชว์ขึ้น หรือว่าเน็ตผมไม่ดีเอง อืม เริ่มมาตันตรงประมาณยี่สิบกว่าครับ ตรงนี้มันจะเริ่มช้าแล้ว อืม อันนี้ยังทันอยู่ แต่ไอตรง rush time ไม่น่าทันแหละ เราก็จะเดินช้าแล้วว่าปะโท เออ เดินช้า เราต้องไปอาหาสัตว์เลี้ยงที่ดีขึ้นนะครับ ความจริงเราใช้ตัวนี้ก็น่าจะได้แหละ เดี๋ยวเราน่าจะต้องใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อุ๊ย เดี๋ยวทำไมตัวไนท์มัน อ๋อ มัน legendary นี่ ผม ผมว่าเรา delete ไปเลยแล้วกัน เจ้าไนท์เรา delete ไปเลย ตัวนี้ โอ้ย มันพลังมันแค่แสนเดียวเองอะผม delete ไปเลยก็ได้นะ ใช่ เรา เราไม่ต้องการแล้วไอตัวพวกนี้ คือถึงยังไงเอาไปทำเป็น golden หรืออะไรอย่างนี้ เรา แล้วก็ มันก็ไม่ดีแล้วอะ เนี่ย ตัวพวกนี้นะครับ อ่ะ ผม delete ไปเลยพลัง ตัวไหนที่พลังแบบไม่ถึงล้านอะไรอย่างนี้ ผม delete ไปเลยแล้วกัน เคลียร์ เป็นการเคลียร์กระเป๋าตัวเองไปด้วย อ่ะ เคลียร์ไปด้วย ตอนนี้เราก็ยังได้ทำได้อยู่นะครับ ยังไปต่อได้อยู่ อ๋อ อันนี้มา exist อ๋อ โอเค โอเค อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เจ้าตัวนี้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ผมว่าเราน่าจะตันในแถวแถวห้าสิบนี่แหละ เนี่ย อันเนี้ยตันแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย อาจจะไม่ตัน อาจจะไปตันไอ้ตรงนู้นก็ได้ เออ อันนี้ไม่ตันครับ อันนี้ยังได้อยู่ มา อันนี้บ้าง ฮึบ ของดี ของดี เพราะว่า Common ไม่เป็นไร เรายังมีอีกอันหนึงอยู่ตรงนี้อุ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้ด้วย ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบระดับไหนนะครับ อ่า common ตัวนี้ ยี่สิบ million อันนี้เหรออันนี้ ยี่สิบเก้า อันนี้ ยี่สิบสอง โอเค ก็ยังพลังไม่เท่าครับ เออ แต่ถ้าเป็นตัว rare หรือขึ้นไปมากกว่านี้น่าจะเท่าแล้วนะนี่ ตรงนี้ผมว่าเราตัน เราตันตรงนี้ได้เลย เนี่ย เนี่ยแหละ แน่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 ๆเลยเราตันตรงนี้แหละ ผมว่า เนี่ย อันเนี้ยเราตันแน่นอน อืม ชัดเจนเราตัน อ้าว ผมหลุด โถเอ้ย อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวเราสูบอีกสักอันหนึ่ง ของดีๆเธอ ผมว่าเราลืมอะไรบางอย่างอะ ช่างมัน ค่อยไป boost ทีหลังก็ได้ โอ้ไม่ โอเค ครั้งที่แล้วเรามาค้างตรงนี้นะ เฮ้ย เหมือนว่าจะได้นะครับ อู้ ได้ ได้เฉย แต่ว่าอันต่อไปเราไม่น่าได้แล้วแหละ เพราะว่ามัน อันนี้มันก็จะไม่รอดแล้ว อันต่อไปก็ไม่รอดแบบแน่นอน เฮ้ย แต่ว่าเหรียญเราได้เยอะแล้วนะ gem เราก็ได้เยอะแล้วครับ โอเค น่าจะเอาไปซื้อ ซื้อไข่ได้เพิ่มแล้ว อู้มี gift เอามา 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 เพชรร้อยร้อยเดียว โอเค อันนี้น่าจะเรียบร้อยของแท้แหละ สอง หนึ่ง เออไม่ทัน เกือบทันแต่ก็ไม่ทันครับ เลเวลเราถึง เจ็ดสิบ เนาะ โอเค เราปิด auto race ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่าไดทำเป็น diamond เนี่ยต้องใช้เท่าไหร่ โอ้โห หลักพัน เฮ้ย สูง ผมว่าสูง อ่ะ เรามี ร้อยแปดสิบสาม ซื้ออันนี้มาเลยแล้วกัน เอาเราเพื่อเราลืมใช้ Egg Luck อ่า ลืมอีกแล้ว อ่ะ ใช้มาเลย ยี่สิบ นาทีครับ เราได้ Egg Luck มา ยี่สิบ นาที ซื้ออันนี้ดีกว่า เพราะอันนั้นไม่น่า ไม่น่าดี <gasps> นั่นไงว่าแล้ว เราต้องใช้ Egg Luck ครับ เราได้เจ้าตัว epic ไป โอเค โอเค อีกสักอันหนึ่งให้เหลือสักร้อยล้านไว้ละกันละกัน เออ โอ้โห เออ ไหนดูซิสัตว์เลี้ยงของเรา Equip Best โอ้ ตัวนี้มันดีกว่าไอ้เจ้า Mysterious เหรอ โอ้โห พลังห้าร้อยล้าน อันนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแน่ๆ แน่ๆเลย จุดเปลี่ยนครับ แน่นอน ไหนลองดูซิ ผมว่าเราเราอาจจะผ่านได้ มีโอกาสผ่านได้สูงครับ เพราะว่าดูพลังสิมันเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยห้าสิบล้าน โอ้โห เยอะมาก ขนาดนี้แค่ epic นะ แล้วลองดูถ้าเป็น Mysterious มันจะขนาดไหน อือหือ ไปได้ไกลมากครับ เดี๋ยวเรามาเอาไข่ใบนี้ก่อน เอามันค้าง ค้าง อ๋อ โอเค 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 โอ้ อืม common เกลียดตัว common สุดๆไปเลย ไหน ตัวไหน อ๋อ เราได้ minor โถเอ้ย เฮ้ย ผ่านมาได้อันที่หกสิบกว่าแล้วครับ หกสิบห้าแล้ว แต่ว่ามันไม่มี speed แล้วอะมีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่นะ เพราะว่าถ้ามันไม่มี speed เนี่ยมันจะช้าลงครับ แต่ถ้าเรามี hoverboard น่าจะเร็วขึ้น เออ เราใช้ hoverboard ได้นะ เอาจริง ใช่เราซื้อได้ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน อันนี้จะสู้ได้ไหมอู้สู้ได้ สู้ได้ละล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเราต้องไปลุ้นอันสุดท้ายนี่แหละครับ อันที่หนึ่งร้อยนี่แหละว่าเราจะได้ไหม ถ้าได้นี่คือสุดยอดเลย ไปกระโดดไปด้วยเลยแล้วกัน อู้เจ้า gem card นี่ก็ดีสุดครับ หกสิบสาม million เรียงอันดับสามเลยนะเนี่ย โอ้ไม่ ถ้าอันนี้มันพลังอย่างนี้อันที่ร้อยอาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าถ้าเราจะได้ผมก็จะฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่า คือมันถ้ามันถ้ามัน ช้าอย่างเงี้ยด่านต่อไปคือไม่รอดแน่นอน ต้องรอเรื่อยๆครับ เตรียมตัว เตรียมตัว โอ้โห สองร้อย billion ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน เคลมอันนี้ก่อนเลยละกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเอามา What gem card เออแต่ gem card ก็ดีนะ ถือว่าดี นี่นี่นี่ gem card สี่สิบห้าล้าน อันนี้หกสิบสามล้าน ถือว่าดีครับ ถือว่ายังดีอยู่ มา ไม่ทัน ไม่ทันเลย งั้นเดี๋ยวเราซื้อ hoverboard เลยดีกว่า เอาเราต้องเอาสี blue อยู่แล้วแหละ เราต้องได้อันนี้ห้าสิบถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ไม่รู้ว่าปลดล็อกเสร็จแล้วเราต้อง ยังไงหรือเปล่านะ Become YouTube Partner for Pet Racer คืออะไร YouTube Partner เราคือยังไง ต้องไปกดติดตามช่องเขาอะไรอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ อ่ะ ซื้อนี้มาแล้วกัน Equip ใส่เลย อู้ เร็ว เร็วขึ้นไหม มันเร็วขึ้นตรง อู้ได้เงินมาสาม billion ครับ เยอะมาก มา ทีนี้เราน่าจะสุ่มได้สบายแล้วแหละ auto hatch ไปเลย เดี๋ยวเรามี boost อยู่ไหม เราต้องมี boost อยู่ มีไหม มี มีครับ ไหนเจ้า gem card พลังมันอยู่ตรงไหน gem card น่าจะอันที่สองหรือเปล่า ผม ผม ผมดูไม่ทัน ทำไม อ่า gem card อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ common เหมือนกัน แต่ว่ามัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับโอ้ยอยากได้ mysterious มาก พลังน่าจะสูงน่าดู มี Bunny Man ด้วย โอเค มา ต่อ ผมจะเอาจนกว่าจะได้ Legendary ไม่ก็ Mysterious นี่แหละ แต่มันได้แต่ common อะ อู้ Legendary Legendary มาแล้ว เดี๋ยวเราเปิดจนถึงแค่สาม billion แล้วกัน ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง รอสักสาม billion ครับ อ้าว not enough inventory room แล้วครับ มัน มัน buy ได้ไหม เรา buy ได้ไหม ถ้าเราเพิ่มล่ะ กี่ Robux ร้อยเก้าเก้า ไม่เอา ไม่มีทาง เราไปทำเป็น golden ก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาทำเป็น เอ่อ diamond เนาะ อืม เอาพวกตัว common ต่างๆ ตรงนี้ ไม่ เอาตัวนี้ เออ นี่ โอ้โห เพียบเลย มาครับ มา อู้จะใช้ใช้เงินเยอะอยู่ครับ เออ ใช้เงินเยอะ อืม ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ fail ก็ช่างมัน เพราะว่ามันมันเป็นตัว common อยู่แล้ว เราก็จะได้เสียเสียเงินน้อยน้อยลงด้วยนะครับ เออ ไม่เป็นไร โอเค เหลือเงินอยู่ หนึ่งจุดห้าห้า million อ่ะ ตัวนี้ Equip Base ปุ๊บ โอ้ เจ้าบันนี่ครับ เอาเซลเจ้าตัว Mysterious ก็ตกไปเลย อันนี้ ห้าร้อย ล้าน เจ็ดร้อย ล้าน หนึ่ง billion ว้าว เฮ้ย เยอะมากครับ อันนี้ล่ะ เก้าสิบ million เออ แสดงว่าถ้าเราทำเป็น diamond ก็คงไม่ได้อะ ใช่ ใช่เลย ไม่ได้ เออ ไม่ ก็ไม่เป็นไร เอา gift มาก่อนละกัน นี่คือตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เดี๋ยว ทำไมกด K ไม่ได้จะหลุดเหรอ อย่างที่ว่า เออ ผมลืมไป ถ้าเกิดว่าเรา leave server gift ก็จะ reset ใหม่ ไม่ ได้เมทแล้วมี สองจุดเจ็ดเจ็ด billion ครับ อ่ะ ไม่เป็นไร มา ลองดูก็ได้ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดคูณห้า gem event มันหายไปแล้ว ไอ้พวกนี้มันจะได้ gem น้อยขนาดไหน อันนี้น่าจะโอกาสดีครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมา หก ชั่วโมงก่อนนะครับ เท่าที่ เท่าที่ผมเช็คมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่อีกนานไหม แต่ก็อาจจะพักนึงเลยแหละ เพราะว่ามันก็มี อ่ะ ถ้าเราใส่อันนี้ล่ะ ใส่ hoverboard โอ้ ใส่ hoverboard เร็ว เร็วกว่าครับ น่าจะเร็วกว่า โอเค มาตรงนี้ rush time ยังได้อยู่ครับ จะได้ไหม โอ้โห อ้าย ไม่ มัน มันพลังมันแบบมันไม่ถึงอ่ะ เอ้ย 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 มีโอกาส มีโอกาส <gasps> ทัน ทัน เฮ้ย ทัน ทันครับ เย้ เย้ yes แล้วทัน ทันได้ไงเนี่ย เมื่อกี้นึกว่าไม่ทันนะ หรือว่าเน็ต เน็ตเรามันไม่ดีเอง เฮ้ย ทัน ว้าว เออ ทันจริงเหรอ เนี่ย ดูอย่างนี้ดูไม่ทันนะครับ อ๋อ มันค่อยๆลดไง แต่มันยังทันอยู่ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม ทัน ยังไงก็ทัน น่าจะได้ win ด้วยแหละ ได้ win เยอะด้วย แปด win มั้ง ใช่ โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมไม่ได้ทำเกมนี้มาพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็หวังว่าจะมีอัปเดตมาอีกนะครับ เพราะว่าด่านเราดูจากตรงนั้นน่าจะหมดแล้วอะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างด่านใหม่มาเมื่อไหร่นะครับ ก็วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。